สวัสดีค่ะ ชาวธนู ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้เป็น special คลิปคลิปพิเศษ คลิปในการแก้ปัญหาพร้อมกับคำแนะนำและสิ่งที่ไพ่ทาโร่ต้องการที่จะบอกอะไรกับชาวธนูบ้างในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากการทำนายดวงแบบทั่วๆไปประจำเดือนของ สิบสอง ราศีไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะขอให้ไพ่ทาโร่เนี่ยได้ช่วยแนะนำแล้วก็บอกวิธีการแก้ไข นะคะ ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นมา ในเดือนตุลาคมนะคะ ในดวงชะตาของชาวธนูบ้าง ซึ่งปัญหาที่จะถามไพ่ในวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องของความขัดแย้งทางด้านการงานนะคะ จะมาในรูปแบบใดพร้อมกับขอวิธีการแก้ปัญหาคำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ ในเรื่องของปัญหาสุขภาพ ปัญหาความรัก และก็ปัญหาทางด้านการเงินค่ะ จะมาในรูปแบบใด ปัญหาจะเป็นยังไง แล้วก็ขอวิธีการแก้ไขหาทางออกจากปัญหาจากไพ่ทาโร่นะคะ และสุดท้ายสำหรับสุดท้ายก็คือไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรนะคะ กับชาวธนูบ้างนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีหรืออาจจะเป็นข้อแนะนำนะคะ ให้กับชาวธนูค่ะ ดูให้จบคลิปนะคะ คลิปนี้ไม่ยาวค่ะเอาละค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยทำนายดวงให้กับชาวธนูนะคะ ลัคนาราศีธนู ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาเรื่องของการงาน ปัญหาสุขภาพ ปัญหาความรัก และปัญหาการเงินจะมาในรูปแบบใดบ้างโดยรวมนะคะ พร้อมกับขอวิธีการแก้ไขปัญหา และขอ คำปรึกษานะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแก่ชาวธนูค่ะ มาที่ปัญหาแรกนะคะ ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งทางด้านการงานค่ะ จะมาในรูปแบบใดบ้าง จะมีไหมความขัดแย้งใน เรื่องงาน โอ้โห ชาวธนูคะ ถือได้ว่าปัญหาความขัดแย้งในเรื่องการงานน้อยมากนะคะ ไม่มีไพ่ดาบเลยเนาะ ก็ถือได้ว่า ปัญหาความขัดแย้งนะคะ ในเรื่องของการงานของชาวธนูนั้น แทบจะไม่มีเลย หรือมีมาก็เล็กน้อยนะคะ แค่สะกิดผิวระคายผิว แล้วถ้าคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจ ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ถือได้ว่าไพ่ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ การงานของคุณทำได้ดี มีความสุขนะคะ มีความเพลิดเพลินบันเทิงใจนะคะ มีความสำเร็จ ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีปัญหาขัดใจเล็กๆน้อยๆ แต่ก็เป็นเพียงแค่ปัญหาผิวๆนะคะ สิวๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรที่คุณจะต้องมาทุกอกทุกใจนะคะ ตีอกชก อะไรก็ตามนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางด้านการงานแทบจะไม่มีค่ะ ต่อไปค่ะ ปัญหาความ เอ่อ ปัญหาสุขภาพค่ะ ปัญหาสุขภาพของชาวธนูในเดือนตุลาคมนี้ จะมีมาในรูปแบบใด โอ้โห ไพ่สิบดาบมาก่อนเลยค่ะ มีปัญหาสุขภาพ ค่ะ ชาวธนูคะ เรื่องของสุขภาพของชาวธนูเนี่ยอาจจะต้องดูแลกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าได้ไพ่สิบดาบ ชาวธนูบางท่านอาจจะมีโรคร้าย อาจจะไม่สบายรุนแรง อาจจะติดโควิด หรืออาจจะเป็นมะเร็งนะคะ ลงโชคค่อนข้างร้ายทีเดียวเลยในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ ชาวธนูบางท่านดวงตกมีเคราะห์นะคะ ในเรื่องของสุขภาพ เจอทุกข์หนักเป็นโรคร้ายนะคะ เจออุบัติเหตุ หรือเป็น เอ่อ เรื่องของสุขภาพที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงนะคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะ เข้าโรงพยาบาลนะคะ ดูแลรักษากันไป ถามว่าถึงขั้นอันตรายไหม พอที่จะรักษาไหม โคม โคม่าขนาดไหน ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังมีไพ่ดีเกิดขึ้นมานะคะ ไพ่ดีคือไพ่ที่มันรักษาหาย ถือได้ว่ากลับคืนมา มีการเปลี่ยนแปลง มีการรักษาที่ทันท่วงทีนะคะ โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามหนักหนาสาหัสยังไงก็ตาม ถือได้ว่าได้ถึงมือหมอ มีการรักษานะคะ มีการเยียวยาให้หายดีนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาแข็งแรงนะคะ ได้อีกครั้งหนึ่งได้กลับมามี มีโอกาสที่จะกลับมาทำงานนะคะ ได้แข็งแรงได้ใช้ แอคทิวิตี้ กิจกรรมได้อีกนะคะ แต่ว่าบางท่านบางคนอาจจะได้กลับมาเพียงแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็ถือได้ว่าให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าร่างกายส่งสัญญาณมาว่าไม่สบาย ก็ให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ ไปพบแพทย์เพื่อที่จะรักษาเยียวยาได้อย่างทันท่วงที เพราะถ้าจะเกิดสายเกินไปช้าเกินไปอาจจะกลับมาได้เพียงแค่ส่วนหนึ่งไม่เต็มร้อยนะคะต่อไปปัญหาเรื่องของความรักค่ะ ปัญหาความรักมีมาในรูปแบบใดบ้าง จะมีปัญหาความรักยังไงบ้าง ปัญหาความรักของชาวธนูนะคะ ก็ไม่หนักหนานะ เพราะว่าได้ไพ่ดาบแค่ใบเดียวนะคะ เป็นไพ่ Page of Swords ก็คือสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ อาจจะมีแค่เรื่องระหองระแหงขัดคอขัดใจกัน ไม่ถึงขนาดทะเลาะกันตบตีกันใหญ่โตหรือเลิกล้างกันนะคะ ไม่ถึงขนาดนั้นมีระหองระแหงบ้าง แต่แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยอะนะคะ ได้ไพ่ดีหมดเลยสามใบ ได้ไพ่เสียนะคะ นิดหน่อยแค่ใบเดียวถือได้ว่าความรักของชาวธนูนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีความขัดแย้งนะคะ อาจจะมีการเถียงกันขัดใจกันเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงขนาดใหญ่โตลุกลามจนถึงขั้นเลิกลากันไปนะคะ ปัญหาทางด้านการเงินบ้างค่ะ ปัญหาการเงินของชาวธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ชาวธนูคะ ปัญหาด้านการเงินของชาวธนูมีมีเพียงแค่จะมีคนมายืมเงิน ระวังคนจะมายืมเงินนะคะ นอกนั้นเนี่ยได้ไพ่ดีหมดเลยสามใบ ปัญหาการเงินน้อยมาก มีเพียงแค่จะเสียเงินจากการที่มีคนมาขอความช่วยเหลือ มาขอยืมตังค์เท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาขอไพ่นะคะ ได้ช่วยบอกหรือแนะนำอะไรนะคะ ไพ่ต้องการบอกอะไรแก่ชาวธนูบ้างคะ ในเดือนตุลาคมนี้ไพ่ต้องการบอกอะไรหรือแนะนำอะไรให้กับชาวธนูบ้าง สิ่งที่ไพ่นะคะสื่อออกมาทำนายออกมานะคะ ชาวธนูค่ะ อย่าใจเร็วด่วนได้จะเสียการนะคะ ต้องมีความระมัดระวังนะคะ มีสติ มีความรอบคอบนะคะ อย่าวู่วาม อย่าใจเร็วด่วนได้จะเสียการค่ะ ชาวธนูนะคะ เป็นคนที่ขยันขันแข็ง บริหารจัดการเก่ง ชอบที่จะเป็นเจ้านาย ชอบจะเป็นหัวหน้ามากกว่าจะเป็นลูกน้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยทักษะในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆ การควบคุม การ control ต่างๆ ชาวธนูเนี่ยมีเต็มร้อยนะคะ มีทั้งอำนาจและวาสนาค่ะ ดวงทางด้านการเงินของชาวธนูค่อนข้างดี จะมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ ในเดือนตุลานี้ ชีวิตใครที่แย่ๆอยู่ตอนนี้นะคะ ตุลาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ การเงินยังคงมีเข้ามาและมีออกไปพอใช้พอจ่ายนะคะ ไม่ติดขัดไม่ขัดสนค่ะ อะไรที่เป็นปัญหาหนักๆ อะไรที่เป็นปัญหายืดเยื้อนะคะ คาราคาซังมานานถึงเวลาที่จะต้องจบปัญหาหมดปัญหาแล้วเริ่มสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ชีวิตใหม่นะคะ นี่ก็คือพลังงานที่ไพ่ทาโร่ต้องการที่จะบอกให้กับชาวธนูค่ะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอบคุณที่ทุกท่านมารับพลังงานบวกมารับคำแนะนำดีๆ และวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ พลังงานบวกจากไพ่ทาโร่ด้วยการอ่านไพ่ทาโร่ของดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ ขอเก็บค่าครูนะคะ โดยการเก็บค่าครูวันนี้ก็คือ การกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นการมอบค่าครูให้กับดิฉันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์มาบอกนะคะ ว่าอยากจะให้ดูในเรื่องของอ่าปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะได้เอามาเป็น guideline ในการทำนายในครั้งต่อๆไปนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ